เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุด LOUDNESS ของ 5 หนุ่ม
Okay.
แบงค์พล แฮกสุ่มและยักษ์วง CLASH ค่ายแกรนด์มิวสิกในเครือ GMM Grammy ค่ะ งานนี้ได้เนรมิตโรงหนังให้กลายเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตขนาดย่อม
Okay.
ต้อนรับสื่อมวลชนและแฟนคลับผู้โชคดีกว่า 250 คน ให้ได้มาเก็บภาพและความสนุกร่วมกันท่ามกลางมาตรการคุมเข้มเรื่องการเว้นระยะห่าง เพื่อให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ค่ะ โดยวง CLASH ได้ขน 5 เพลงใหม่กับ 2 เพลงฮิตมากระตุกอารมณ์ความมันกันแบบ non-stop เหล่าบรรดา
Okay.
Clash Lover เลยขอเซอร์ไพรส์กลับด้วยการพร้อมใจกันชูข้อความบนกระดาษบอกความในใจ #ขอบคุณที่กลับมา ซึ่ง #นี้สร้างรอยยิ้มและความปลื้มใจให้กับวง CLASH ได้ไม่น้อย หลังจบโชว์ทุกคนในงานยังได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลง วันนั้นของพี่วันนี้ของน้อง พร้อมกันเป็นกลุ่มแรกอีกด้วยและความพิเศษสุดๆของอัลบั้มนี้ก็คือการกลับมาทำอัลบั้มร่วมกันในรอบเกือบ
Okay.
10 ปีของทั้ง 5 หนุ่มวง CLASH อีกด้วย โปรเจกต์นี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากทั้ง 5 หนุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
อิ่มเอมใจเพราะว่าไม่ได้คิดหรอกว่าจะมีอัลบั้มเชื่อว่าศิลปินหลาย ๆ ท่านก็อยากมีนะครับ ก็ขอบคุณโอกาสที่ให้เราทำอัลบั้มออกมา แล้วก็ แฟนเพลงทุกคนที่วันนี้ก็อบอุ่นมาก ถึงแม้ว่าจะเป็น new normal นั่งเว้นที่อย่างนี้ก็น่ารักเหมือนเดิมครับ คือกลับมารวมกันรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราควรจะมารวมกัน คอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ พอมารวมกันปุ๊บก็ ทำเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะเรามา refresh กันใหม่ว่าวง Clash กลับมาแล้ว แล้วก็เป็นซิงเกิลทดลอง 2 3 4 ซิงเกิลมา แล้วก็เอ๊ะ เป็นอัลบั้มได้นี่หว่า บางเพลงก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับ แฟนคลับของ Clash ในยุคแรก เขาอาจจะรู้สึกว่าอันนี้ใหม่ แต่ว่าเขาขอบคุณที่เปิดรับในสิ่งใหม่ๆ มันก็จะมีความเป็น original ของ Clash อยู่ ซึ่งเราจะไม่ทิ้งตรงนี้นะครับ เรื่องที่ดีๆที่แฟนคลับอยากได้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าในเมื่อวันนี้มันปี 2020 เนี่ย สิ่งที่มันขับเคลื่อนไปในโลกใบนี้ที่มันหมุนตลอดเวลา ฉะนั้นเราก็ ครึ่งๆ ส่วนหนึ่งสมัยใหม่มาวันนี้ Clash วันนี้ก็ต้องมีความทันสมัยในวันนี้ด้วย ก็ 10 ปีแล้วก็อั้นเหมือนกันนะครับ ในขณะที่อั้นไปด้วยเราก็พยายามกลั่นกรองให้ด้วยว่าให้ไว้ระบบประสบการณ์ที่ผ่านมา 10 ปีมันจะออกมาเป็นยังไงก็อยากจะฝากไว้ด้วย เพลงไหนถูกใจก็ช่วยกันแชร์แล้วเพลงไหนที่ชอบและอินจริงๆก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้ว แล้วก็ซื้ออัลบั้มเต็มแล้วไม่ว่าจะเป็นใน iTunes ใน JOOX หรือว่า โซเชียลมีเดียต่างๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็ฝากอัลบั้ม LOUDNESS ไว้ด้วยครับ
ไม่พลาดทุกข่าวสารติดตามข่าว GMM25 คมชัดคัดเพื่อคุณ เพียงกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ YouTube GMM25 Thailand อัปเดตทุกวันที่นี่นะคะ ทางช่องนี้ GMM25 ค่ะ